เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอภัยสูตร เป็นพระสูตรที่หก และเป็นพระสูตรสุดท้าย ในหมวดที่หก แห่งพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคสังยุต ในย่อหน้าที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หกร้อยสี่สิบ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง ในพระสูตรนี้เป็นการสนทนาธรรมระหว่างพระผู้มีพระภาคกับอภัยราชกุมาร ผู้ซึ่งเป็นสาวกของนิครนนาตบุตร ศาสดาแห่งศาสนาเชน อภัยราชกุมารได้นำประเด็นปัญหาที่ถกเถียงกันในหมู่นักปราชญ์สมัยนั้น มาทูลถามพระพุทธองค์เพื่อทดสอบภูมิปัญญา คำว่าอภัยสูตร แปลว่า พระสูตรที่เกี่ยวกับอภัยราชกุมาร หรืออีกในหนึ่ง แปลว่า พระสูตรที่ว่าด้วยความไม่มีภัย คือความรู้แจ้งเห็นจริง เรื่องราวเกิดขึ้น ณ ภูเขาคิชกูฏ ใกล้พระนครราชคฤห์ อภัยราชกุมารได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค และกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปูรณกัสสปะ ซึ่งเป็นครูทั้งหกคนหนึ่งในสมัยนั้น ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า นัตถิเหตุ นัตถิปัจจโย อัญญานายะ อทัสสนายะ เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น ย่อมมีได้ โดยไม่ต้องมีเหตุมีปัจจัย และในทางกลับกัน ความรู้ ความเห็น ก็ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเช่นกัน พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างไรในเรื่องนี้ พระพุทธองค์ตรัสตอบสวนทางกับคำสอนของปุรณกัสสปะโดยสิ้นเชิงว่า อัตถิราชกุมาระ เหตุ อัตถิปัจจโย ดูก่อนราชกุมาร เหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น และเหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความรู้ เพื่อความเห็น ทุกสิ่งล้วนเกิดแต่เหตุ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ เมื่ออภัยราชกุมารทูลถามต่อว่า เหตุปัจจัยเหล่านั้นคืออะไร พระองค์จึงทรงเฉลยความจริงดังนี้ เหตุแห่งความไม่รู้ไม่เห็น ดูก่อนราชกุมาร สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ พยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจฉะ และวิจิกิจฉา ถูกกิเลสเหล่านี้เหนี่ยวรั้งไว้ และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเครื่องสลัดออกตามความเป็นจริง สมัยนั้นแหละ คือเหตุ คือปัจจัยเพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ธรรมเหล่านี้เรียกว่า นิวรณ์ เมื่อถูกนิวรณ์ครอบงำ แม้แต่นิวรณ์ตัวเดียวก็ทำให้มืดบอดได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการถูกครอบงำด้วยนิวรณ์ทั้งห้าเล่า เหตุแห่งความรู้ความเห็น ดูก่อนราชกุมาร ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละคืน เธอเจริญโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุ เป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ธรรมเหล่านี้เรียกว่า โพชฌงค์เมื่อประกอบด้วยโพชฌงค์แม้แต่โพชฌงค์ข้อเดียว ก็ทำให้รู้เห็นตามความเป็นจริงได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการประกอบด้วยโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเล่า อภัยราชกุมาร ได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเลื่อมใส และได้กล่าวความรู้สึกอันน่าประทับใจว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ขึ้นภูเขาคิชกูฏ กายะกิละมะโถ จิตตะกิละมะโถ โสปิเม ปฏิปัสสโถ ความเหน็ดเหนื่อยทางกาย และความเหน็ดเหนื่อยทางใจของข้าพระองค์ ก็สงบระงับแล้ว ธัมโม จะเม อภิสเมโต และธรรมอันข้าพระองค์ก็ได้บรรลุแล้ว หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง กฎแห่งเหตุผล พระพุทธศาสนาปฏิเสธความบังเอิญหรือการดลบันดาล ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไป ความโง่เขลามีเหตุมาแต่นิวรณ์ ความฉลาดรู้แจ้งมีเหตุมาจากโพชฌงค์ถ้าเราอยากหายโง่ เราต้องดับนิวรณ์ ถ้าเราอยากฉลาด เราต้องสร้างโพชฌงค์นี่คือกฎเหล็กของธรรมชาติ สอง ความแตกต่างของครู ครูทั้งหกในสมัยพุทธกาลมักสอนเรื่องอเหตุกะทิฏฐิ คือความไม่มีเหตุผลหรือความบังเอิญ ซึ่งทำให้คนงมงายและประมาท แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องเหตุปัจจัย ซึ่งทำให้คนตื่นตัว รับผิดชอบการกระทำของตนเอง และรู้จักพัฒนาตนเอง สาม ธรรมะคือยาคลายเหนื่อย การขึ้นเขาคิชกูฏเป็นงานที่เหนื่อยยากทางกาย แต่การฟังธรรมทำให้ความเหนื่อยนั้นหายไปเป็นปลิดทิ้ง แสดงให้เห็นว่า พลังของจิตใจที่เบิกบาน สามารถเอาชนะความอ่อนล้าของร่างกายได้ เมื่อใจมีกำลัง กายก็พลอยสดชื่นแข็งแรงไปด้วย นี่คืออานิสงส์ของการเจริญโพชฌงค์ที่เห็นผลได้ทันตา ขอให้พวกเราทุกคนจงเป็นผู้เชื่อมั่นในเหตุผล และเพียรสร้างเหตุที่ดีคือ โพชฌงค์ให้เกิดขึ้นในใจ เพื่อให้ผลที่ดีคือปัญญาความรู้แจ้ง ปรากฏขึ้นนำพาชีวิตให้พ้นจากความมืดมุด และความเหนื่อยยากทั้งปวงเทอญ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร